ตลาดซื้อขายปลาบางเสร่วันนี้
เอาป้ายมาเขียนใส่เลย
ก็จะมาซื้อกันที่ท่าเรือเลยครับ ปลาเก๋าแบ่งไซส์ออกไปครับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเลือกตามไซส์ได้เลยครับ วันนี้เราให้ดูกันหลาย ๆ อย่างที่ขึ้นในวันนี้เลยครับ นอกจากปลาหมึก นอกจากปูก็มีปลานะครับ บรรยากาศคึกคักเลยครับตอนเช้า ความสดความใสครับ ตาดูที่ตาปลานะครับ แล้วก็ดูสีสันของลำตัว
อันนี้เอาใหญ่ๆมาใหญ่ๆมา
โอ้โห ใหญ่ อู้สุดยอดปลาโฉมงาม ซึ่งไซส์ ใหญ่มากครับท่านผู้ชม ตลาดซื้อขายปลาบางเสร่วันนี้ ก็ได้ปลาตัวใหญ่มาให้เราได้เห็นกันนะครับ
ไม่ตีนะไม่ได้มาเอาทำไมอ่ะ
โอ้
เอาป้ายมาเขียนใส่
ก็จะมาซื้อกันที่ท่าเรือเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ ลูกค้าประจำที่นี่ครับ จะเอาไปขายต่อตามตลาดหรือที่อื่น ๆนะครับ มา EP นี้มาดูปลา
เลยคนก็ออกเลย
แหววไม่ห้าตัวตัวมันใหญ่มาก
อันนี้จิ๋ว ยังไม่ได้คัด
อันนี้คือเรียกว่าไซส์จิ๋วเลยครับ
ยัง
สีขน นี่คือสีขน
ขนเกาะ ขนกลมกับขนเกาะมันคนละอย่างกัน
อ๋อ สีขนจะเป็นตัวนี้
ขนกลมเนี่ยขนกลมกับขนเกาะ
ขนกลมแล้วขนเกาะมันมีความ
มันจะเป็นแบนๆ
จะแบนกว่านะ อ๋อ ถ้าปลาสีขนเกาะจะแบนๆกว่า ปลาสีขนกลมมันจะอวบๆอ้วนๆเนาะ
ไอ้ใจไม่เอานะ
ไม่เป็นไรครับ ส่วนที่เราเห็นจับกันตัวใหญ่คือโฉมงามครับโฉมงาม มีหลายเกรดหลายไซส์นะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ปลาตัวใหญ่มากครับ นี่ อันนี้ก็ตัวแบนก็เป็นสีขนเกาะเหมือนกัน ไอ้สากเล็ก
ครับผม
สากไซส์จิ๋วครับ นะ มาเทียบท่าเรียบร้อย ตอนนี้คัดแยกปลาอยู่ครับ
ไฟกำลังเรือเพิ่งเทียบกำลังจับอยู่ตัวใหญ่มากเลยเจ๊โทษไหม
อันนี้ของจ๋าเขียนชื่อด้วยจ๋า
ตัว5 โล 4-5 โล5 โลขึ้น
โอ้สุดยอดครับ
50 โลอ่ะไอ้เนี่ย
เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย 2 4 6 7
คนก็เอาเยอะไหมเนี่ย
วาว15ตัวนะ รู้แล้วรู้แล้วใครอีกไหม
โอ้โหมาเป็นตันเลยไหม ได้เนาะเป็นตันๆได้เนาะ เดี๋ยวดูให้มีปลาปนมาหางเหลืองครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าโดดๆมาตัวเดียวครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาโฉมงามแล้วก็ปลาสีขนนะครับ
มามามา
ให้ เดี๋ยวคงแยก EP ให้เดี๋ยวจะมีดูการขึ้นปูด้วยแล้วก็ดูการขึ้นปลาเนี่ยครับ
มานี่มานี่มานี่
วันนี้มาโฟกัสการขึ้นปลาเนี่ยนะครับ ดูได้ครับมาเดินตลาดได้ครับที่นี่คือบางเสร่นะครับ เดี๋ยวปลาต่างๆเหล่านี้ก็จะไปกระจายตามตลาดบางเสร่หรือว่าที่อื่น
ไอ้เนื้อขนเกาะไหม
ๆก็พูดถึงว่าอันนี้คือเป็นบริเวณที่ขึ้นปูขึ้นปลากันประจำทุกวันเลยนะครับหรือแล้วแต่นะครับบางทีบางเรือลำก็ เป็นเว้นพักบ้างอะไรบ้างออกเรือบ้างนะครับ โอ้คือทันสมัยนะครับหาปลาในยุคปัจจุบันเนาะ หามืดๆกลางคืนได้เราแค่มีอวนแล้วก็ใช้ระบบการค้นหาใช้ระบบโซน่าหรือคล้ายๆเรดาร์ใช่ไหม
ระบบโซน่าหาปลา
โอ้ไฮเทคเลยครับ มันก็เลยได้มาเป็นประมาณนี้ครับขนกันมาเป็นตันกันเลย นี่ เดี๋ยวก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าประจำครับหลักๆที่ขอสั่งจองไว้ก็มาดูมาคัดเองเลยครับ บางเสร่ครับ นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีรีสอร์ทที่พักทะเลสวยแล้วครับก็ยังมีอาหารทะเลสดกันนะครับ กันแบบนี้เป็นแหล่งกระจายเลยครับเพราะว่ามีประมงไปหามาแล้วก็ขึ้นแบบนี้กัน เอาไปบอที่ร้านไหนเนาะเนี่ยเนาะ
บางแสน
บางแสนโอ้โหแสดงว่าไปแทบทุกที่เลยเพราะว่าเป็นท่าเรือใหญ่เนาะ
ใช่ใช่
เป็นที่ขึ้นปลาย เราก็ไปกระจายทั้งบางแสนทั้ง อะไรล่ะพัทยาบางละมุงก็ว่าไปเนาะ
ใช่ใช่
นี่ ปลาโฉมงามแค่ยังกินนี่
ไป นี่
เอาไปหั่นสไลด์ทำต้มยำทำแกง
เออใช่ใช่
ใหญ่มากครับ <laughs> ไม่นิยมทอดเหมือนปลาเก๋าเนาะปลากระพงเนี่ยทอด
ปลากระพงทอดทอดแซ่บ
เออทอดแซ่บอันนี้ไปทำอะไรน่ะไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ
ส่งอย่างเดียว
อย่างเดียวฝ่ายเราอ่ะ
<laughs> ส่งอย่างเดียวครับไปโลไปทำกินไม่ใช่พ่อครัวครับ <laughs> อ่ะโอเค ตรงนู้นก็ปลาเหมือนกันใช่ไหมน้องน่ะ ปลาเหมือนกันใช่ไหม ปลาเหมือนกันเนาะ เอาหมึกใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็เปลือกพวกปู
ไปดูกันไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางด้านนี้บ้างครับอันนี้ก็คึกคักกันเลยครับ
6 ตัน
อันนี้คือปลาเก๋าแดง ปลาทรายขาวและปลาไอสร้อยมาดูกันนะครับ
ไอจี้เดียวกัน
ไอจี้นะครับ นี่อันนี้คือปลาทรายขาวที่นี่ไซส์ใหญ่มากครับปลาทรายขาว เราจะเคยคุ้นเคยกับทรายแดงนี่เนาะ ทรายแดงคือตัวนี้ ทรายแดงคือตัวนี้ครับ นี่คือปลาทรายแดงนะครับ ปลาไอจี้จะตัวใหญ่หน่อยตอนแรกมองนึกว่าปลากระพงจะไม่ใช่เนาะ ปลากระพงจะหายากในท้องทะเลครับนานๆทีจะติดมาแต่ว่าถ้าหาตามท้องตลาดเนี่ยคือเขาเลี้ยงกันไว้นะครับอันนี้น่าจะเป็นปลาหางควายนะครับ
ใครก็ไม่ไล่เรื่องมาเนี่ย
ส่วนปลานี่คือปลาลิ้นหมานะครับ อันนี้ปลากระบางนะครับ ก็เป็นปลาเก๋าแบ่งไซส์ออกไปครับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเลือกตามไซส์ได้เลยครับ
แอบถอยเลย ไปทีเดียวเลย
เอาไปทำปลาวงก็ตัวนี้นะครับปลากระเบนเอ้ยปลากระบางเนาะ ทำปลาวงตากแห้งนะครับ ยังอยู่ใน EP การขึ้นปลานะครับ ลำนี้ก็เป็นอวนนะครับลากมาปลาเป็นตันกันเลยครับ จะมีได้ปลาหมึกมาด้วยนะครับสำหรับลำนี้ มาดูปูกันบ้างครับ เป็นปูม้าที่เรากินกันตามสถานที่ท่องเที่ยวตามตลาดต่างๆนะครับเนี่ย มาจากที่นี่นะครับคือบางเสร่อีกที่หนึ่ง ที่เป็นแหล่งหาปูหาปลาที่ ใหญ่มากครับสะพานใหญ่
เมื่อคืนลมแรง
โอ้นี่ครับ ตรงนี้มันเป็นแหล่งซื้อขายหลักๆที่เขาก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ ขึ้นปูขึ้นปลากันนะตรงจุดนี้ครับเป็นสะพานเหมือนประมงพื้นบ้านทางบางเสร่เลยนะครับ ต้องบอกว่าเราเคยไปดูสะพานปลาจรินหรือสะพานปลาศรีราชามา ใหญ่ครับตรงนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะครับคือเป็นยาวเลยครับทอดยาวมา แล้วเรือมาจอดเยอะนะครับเป็นเรือประมงที่ น่าจะอุดมสมบูรณ์นะครับที่นี่มาจอดแล้วก็มันเป็นน้ำลึกหน่อยนะครับด้านในย่านนี้
ไปยังไงวะ
เธออย่าลืมหลัวเดี๋ยวหลัวหาย โน่นเดี๋ยวเขาจัดการไปเรือ
ได้แล้วครับ
ลูกพี่อย่าเพิ่งนะลูกพี่ใจเย็นนะลูกพี่
<laughs> อันนี้รออยู่รอคิว ลำตัวครับก็จะสีดำๆอมเหลืองหน่อยหนึ่ง ปลาต้อมอนนะครับ คึกคักสนุกสนานกันเลยครับท่านผู้ชม ก็ที่เราเห็นตรงนี้จะมีปลาทรายแดงครับปลาต้อมอนปลาหมึกไข่ครับกำลังคัดแยกกันอยู่ตรงนี้ครับ บรรยากาศการขึ้นปูขึ้นปลาขึ้นหมึกนะครับ ขึ้นหมึกนะครับ วันนี้มาดูเรือประมงที่ขนปลาน่าจะ2ลำนะครับอีกลำหนึ่งคือจะเน้นปลาโฉมงามก็พอดีลำนี้ก็เจอปลาต้อมอน
3-4 โมงเย็นออกพอเช้าเราก็เข้าแล้ว2 โมงเช้าโมงเช้าเข้าแล้ว
อ๋อ บางไต่ก็จะมีเรือหลายลำเนาะคือสลับกันเข้าออก
อ่า อ่า อ่าบางลำเขามีหลายลำ
อย่างที่ได้เห็นครับปลาทะเลในฤดูกาลแทบทุกอย่างมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ
เออ
อย่างเช่นอวนนี่คือ1อวนหรือ2อวนครับกองกันอยู่เนี่ย
อย่างนี้มัน
อวนเดียว
อวนเดียว
อ๋อ ถามราคาได้ไหมครับประมาณ
เหรอ
ถึง
ประมาณนะปั่นหนึ่งปั่นหนึ่งไหน
แสนไหม นี่อวนครับ
เนี่ยเหรอเข้าใหม่ๆก็ล้านกว่า
โอ้
เพราะมันต้องมีไหม
มัน ลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ลงทุนเพราะอวนอย่างเดียวนะล้านกว่าตะกรวยก็ นี่ตะกรวยก็ตะกัวถ่วงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตะกัวถ่วงไปประมาณนะ300-400 โลอ่ะ
อื
นะ
มันทำยากหรือว่ามันเป็นของที่เฉพาะอย่างที่มันไม่ค่อยมีขายมันเลยแพง
มัน
อุปกรณ์เฉพาะเนาะ
มัน ง่าบอกไม่ถูกมัน เขาใช้เครื่องทอมันก็ยากเหมือนกัน
อ๋อมันทำยากใช่ไหมครับ
อ่า
โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรการทำประมงคือก็ต้องลงทุนนะครับ ทั้งน้ำมันทั้งจ้างคน
เออ โอ้
ทั้งอุปกรณ์ก็แสนแพงดังนั้น
แพง
เราก็ แต่ต้องหาในปริมาณที่เยอะมันถึงจะคุ้มนะครับ ก็ได้มาก็เป็นราคาประมาณนี้
เนี่ย เรือขนาดเนี้ยนะ
ครับ
ออกไปหนึ่งคืนน่ะ ถ้าขายไม่ได้20,000
ครับ
บาทขาดทุนน้ำมันอีก
อ๋อ เสบียงอาหารคนงานอีก
อ่า
โอ้
ค่า
นี่เราไม่รู้มาเลย
ค่าตะพุยเฉพาะในเรือเรือเล็กๆเนี่ยดูว่าประมาณ20,000แล้วเรือใหญ่ๆอ่ะเรือใหญ่กว่าคนเยอะนี่ใช้ลูกน้องแค่10
ครับ อืมเหรอครับ
คนนะ
น้ำแข็งก็ไม่ได้ถูกนะครับเนี่ยน้ำแข็งลงไปเนี่ยก็เป็นหลักร้อยหลายร้อยอยู่ <chuckles>
อ่า อ่าน้ำแข็งลงไปก็
อันนี้พูดถึงว่าเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับทั้งน้ำแข็ง
อ่า
น้ำมันอีก
20,000 บาทต่อหนึ่งคืนนะค่าใช้จ่ายไอ้ว่าอย่าว่าใช้จ่ายถูกนะออกไปแล้วเนี่ยโอ้โห
อ๋อ อ๋อครับๆแต่ว่ามัน
เพราะลูกน้องนี่จ้างเป็นเดือน เอาเรือไม่ออกเรือไม่ออกก็ต้องจ่ายแบบเดือนคือเดือนเลย
อืม อ๋อก็ต้องจ่ายตามเดือนเพราะว่าเราเหมาเป็นเดือน
ตามเดือนเลยเหมาเป็นเดือน
อ๋อครับ
แล้วแต่เดี๋ยวนี้ต้องจ้างแพงด้วยคนหนึ่ง15,000 20,000
อ๋อโอ
แล้วแต่คนทำหน้าที่
้ แล้วแต่ประสบการณ์เนาะแล้วแต่ประสบการณ์เขา
นะแล้วแต่
โอ้วันนี้ดีมากท่านผู้ชมคือคุ้มเลยมาที่บางเสร่วันนี้ได้มาดูของจริง
เออ
ได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้ากับไตกับเจ้าของเรือด้วยอันนี้สุดยอด บรรยากาศจริงครับที่บางเสร่นะครับวันนี้อ่ะโอเค EP นี้น่าจะประมาณเท่านี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆของทางบริเวณ ที่นี่ไม่ใช่แค่สะพานปลาอย่างเดียวครับมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะซีฟู้ดเพียบนะครับฝากไว้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับที่นี่คือสะพานปลา ประมงพื้นบ้านบางเสร่นะครับ แค่1คนนะครับส่วนฝั่งนู้นมีกัน10 กว่าคนนะครับ